วารสารจุลนิติฉบับนี้กองบรรณาธิการได้พิจารณาเล็งเห็นถึงความสำคัญของบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราสี่และมาตรายี่สิบเจ็ดที่บัญญัติรับรองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิและเสรีภาพรวมทั้งความเสมอภาคของบุคคลตลอดจนให้การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลจะกระทำไม่ได้อย่างไรก็ตามปัจจุบันยังปรากฏว่ามีบุคคลที่มีความแตกต่างหลากหลายในสังคมไทยต้องเผชิญกับปัญหาการเลือกปฏิบัติ ซึ่งเหตุผลสำคัญประการหนึ่งคือการที่ประเทศไทยขาดกฎหมายที่กำหนดหลักเกณฑ์มาตรการและกลไกในการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลในภาพรวมรวมทั้งไม่มีองค์กรหรือหน่วยงานหลักในการดำเนินภารกิจในด้านการขจัดการเลือกปฏิบัติอย่างเป็นระบบ ตลอดจนขาดกลไกที่เอื้อต่อการมีส่วนร่วมของประชาชนและองค์กรในภาคส่วนต่างๆที่จะเข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหาอันสมควรอย่างยิ่งที่จะมีกฎหมายกลางในการกำหนดกลไกมาตรการและหลักเกณฑ์เพื่อขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลอย่างเป็นระบบมีประสิทธิภาพและทันต่อการเปลี่ยนแปลงเพื่อรับรองสิทธิของบุคคลทุกคนให้ปลอดจากการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ด้วยเหตุดังกล่าวกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมจึงได้ยกร่างพระราชบัญญัติขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลพศเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติในหลักการโดยปัจจุบันค่ะอยู่ระหว่างการทบทวนร่างพระราชบัญญัติตามข้อสังเกตของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีโดยหากได้รับความเห็นชอบในหลักการแล้วก็จะได้นำเสนอเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการเสนอโดยนางสาวสุภัทรานาคผิวกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกับประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งรวมทั้งเสนอโดยนายกนวีสืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับคณะซึ่งปัจจุบันนะคะร่างพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับได้มีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนเรียบร้อยแล้วและอยู่ระหว่างการพิจารณารับรองของนายกรัฐมนตรี ในการนี้นะคะทางกองบรรณาธิการก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะจากท่านศาสตราจารย์ณรงค์ใจหาญอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ให้เกียรติในการสัมภาษณ์ตลอดจนให้ข้อมูลข้อเสนอแนะและทัศนะในหัวข้อเรื่องแนวทางในการพัฒนาหลักกฎหมายว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลที่เหมาะสมกับประเทศไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวเพลินตาตันรังสรรค์นะคะ เป็นผู้บังคับบัญชากลุ่มงานพัฒนากฎหมายสำนักกฎหมาย แล้ววันนี้มีนายปณิทัศน์ประทุมวัฒน์นิติกรชำนาญการสำนักกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
หัวข้อสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อเรื่องแนวทางในการพัฒนากฎหมายว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลที่เหมาะสมกับประเทศไทย โดยวันนี้ค่ะ ทางกองบรรณาธิการได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ จากท่านศาสตราจารย์ณรงค์ใจหาญ อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและเกี่ยวข้องกับหัวข้อเรื่องในการสัมภาษณ์ในวันนี้ โดยดิฉันจะขออนุญาตตั้งคำถามตามประเด็นที่ได้เตรียมไว้ให้กับอาจารย์ได้ดูเบื้องต้นแล้วนะคะ โดยจะขอมอบหน้าที่ในส่วนนี้ให้กับคุณปณิทัศน์ดำเนินการค่ะ
ครับครับ
ครับขอขออนุญาตทราบถึงประเด็นแรกครับว่าแนวคิดที่มาแล้วก็หลักสากลเกี่ยวกับการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลเนี่ยครับมีสาระสำคัญอย่างไรบ้างครับ
เชิญเลยครับ ครับก็ขอบคุณตอนแรกขอบคุณก่อนนะครับสำหรับ ที่วารสารจุลนิติที่ให้ เห็นความสำคัญแล้วก็มาสัมภาษณ์ประเด็นนี้นะครับ ทราบว่าตอนนี้มีมีร่างกฎหมายอยู่ นะครับผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ร่วมในการ พัฒนากฎหมายเรื่องนี้นะฮะแนวคิดอย่างนี้ครับเอาง่ายๆเลยว่า ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ย เรามีเรื่องของการที่ จะต้องปฏิบัติโดยเสมอภาค นะครับแล้วก็จะมีคอร์สหนึ่งนะฮะที่บอกว่าห้ามเลือกปฏิบัติ ความจริงอันเนี้ย การเลือกปฏิบัติเนี่ย เออ มันก็มีมานานแล้ว นะครับแต่ว่าปัญหาของที่เราจะต้องมีกฎหมายแบบเนี้ย ก็คือว่า เมื่อมีการเลือกปฏิบัติเนี่ย คนที่ถูกเลือกปฏิบัติเนี่ย จะได้รับการเยียวยาอย่างไรบ้าง นะครับอันนี้คือคือจุด ซึ่ง ถ้าถามว่าการเลือกปฏิบัติมันคืออะไรคำตอบก็คือ ก็คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างหนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกปฏิบัติเพราะเหตุ อายุ นะครับชาติพันธุ์ นะครับแล้วก็ในเรื่องของเพศซึ่งเพศเนี่ยเรามีแล้ว คือการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลที่เกี่ยวกับเพศเรามีกฎหมาย ก่อนหน้านี้มาแล้ว แล้วก็มีองค์กรกลไกที่จะเข้ามา ดูแล นะครับในในสองลักษณะก็คือ เป็นการดูแลในลักษณะที่ ชี้ขาดว่าอันนี้มันเป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่าอันที่สองคือ ถ้าเยียวยาแล้วเนี่ย จะฟ้องร้องทางศาลได้ยังไง ทีนี้ตัวกฎหมายฉบับนี้ ก็มองว่าการเลือกปฏิบัติไม่ได้เฉพาะเรื่องเพศ มีอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลย ถ้าโดยจากพื้นฐานก็คือว่าคนเราเนี่ย จะต้องได้รับการปฏิบัติต่อกฎหมายและเสมอภาคกันต่อกฎหมายเนี่ย นะครับ ภายใต้สิ่งที่กฎหมายรองรับ แล้วก็จะมาเอาเรื่องความแตกต่างในเรื่องของอายุเพศวัยการศึกษาหรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจเนี่ย เข้ามาเนี่ยไม่ได้ ฉะนั้นพอพอมีตรงนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย ก็เกิดปัญหาว่าเอ๊ะรัฐธรรมนูญเขียนแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดมีการละเมิดกันจริงๆเนี่ย ใครจะเป็นคน ชี้ขาดเพราะว่าถ้าเกิดการเลือกปฏิบัติทางเพศเนี่ยเรามีคณะกรรมการวรพ เข้ามาชี้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็ให้แก้ไขในทางบริหาร อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า ที่มาที่ไปของการที่จะมีกฎหมายก็คือว่า กรณีเลือกปฏิบัติทางเพศเนี่ย เรามีกฎหมายแต่ว่าการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลในภาพใหญ่เลย แล้วก็สอดคล้องกับทางรัฐธรรมนูญ มันยังไม่มี และในระบบสากลก็เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่า ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ย จุดแรกเลยคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ แล้วก็เมื่อเป็นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยความเสมอภาคเท่าเทียม ในทางกฎหมายก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ย ก็จะต้องได้รับการเท่าเทียมกันฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีกฎหมายมีกฎหรือว่ามีการปฏิบัติต่างๆเนี่ยที่มีการเลือกปฏิบัติเมื่อไหร่เนี่ยเท่ากับเป็นการขัดต่อหลักหลักการตรงนี้อันนี้คือแนวคิดที่มานะครับทีนี้พอกฎคือรัฐรัฐบาลไทยเดี๋ยวเราให้สัตยาบันเรื่องกติกาสากล ว่าด้วย สิทธิทางพลเมืองนะครับอันนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติ รัฐธรรมนูญของเราก็เขียนรองรับ ปัญหาก็คือ แล้วถ้าเกิดมีการละเมิดเนี่ย นะฮะอะไรที่จะเป็นตัวรายละเอียดว่าอันนี้ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติบ้าง นะครับฉะนั้น ในใน concept ของตรงนี้ก็เลยต้องบอกว่า ถ้าใช้รัฐธรรมนูญอย่างเดียวก็ต้องอาศัยศาลตีความ ซึ่งถามว่าศาลตีความได้ไหมได้ นะครับเพราะว่าใน ในรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบห้า ของเราในปี หกสิบ เนี่ย ศาลสามารถที่จะ เยียวยาความเสียหายจากการเลือกปฏิบัติได้ แต่ถ้าถามบอกว่าการการเยียวยาแบบนี้เป็นเรื่องของการแก้ปัญหา ถ้าเกิดไม่มีใครยื่นคำร้องเข้ามาที่ศาล ก็ไม่มีทางที่จะได้รับการ ปฏิบัติที่เท่าเทียมได้ ก็เลยเป็นที่มาว่าอาจจะต้องมีกฎหมาย ซึ่งกฎหมายอันนี้ก็จะ ทำสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือ จะต้องวางเกณฑ์ว่าอะไรคือการเลือกปฏิบัติ นะครับซึ่งใน concept ทั่วไปของ ในทางระหว่างประเทศเนี่ยจะมีการเลือกปฏิบัติสองแบบ แบบที่หนึ่งคือเป็นการเลือกปฏิบัติแบบโดยตรงเลยก็คือหน่วยงานหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยเขาเลือกปฏิบัติที่เอกชนอาจจะบอกว่าคนนี้ไม่รับ คนนี้รับอย่างเงี้ยรับมาเพื่อทำงานนะครับ ถ้าไม่มีเกณฑ์ตรงนี้ นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะสารบัญญัติเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อันที่สองถ้ามีเกณฑ์ชัดเจนแบบนี้แล้วเนี่ย ต่อไป ถ้าสมมติว่ามีการละเมิดเกณฑ์อย่างที่ผมเรียน ก็ร้องต่อศาลได้แต่ว่าศาลเองก็ต้องไปหาหาแนวทางแต่ถ้าเกิดเรามีกฎหมายแบบนี้เข้ามานะครับกำหนดว่า วิธีการเลือกปฏิบัติมันเป็นยังไงบ้างกฎเกณฑ์ยังไงบ้างเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้เขาถูกเลือกปฏิบัตินะ
ครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยนะฮะ คนเราเนี่ย ตอนถูกเลือกปฏิบัติยังไม่รู้ด้วยซ้ำไป ว่าเขาถูกเลือกปฏิบัติเพราะอะไรครับเพราะในในสังคมหรือว่าในวัฒนธรรมเนี่ยมันถูกเลือกปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตเลย นะฮะแล้วพอมาถึงตรงนี้ก็มีความรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นแนวทางที่ปฏิบัติกันมา
ครับ
โดยที่ไม่มีไม่ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติเช่นอะไรเช่นสมมติว่าครอบครัวของไทยมีวัฒนธรรมว่าลูกผู้ชายเท่านั้นที่ได้เรียน แต่ว่าลูกผู้หญิงเนี่ยบอกอ้าวอยู่บ้าน อ่าเรียนรู้ทางด้านการทำงานบ้านนะฮะแต่ในปัจจุบันไม่ใช่แล้ว นะครับทุกคนก็สามารถได้เรียนได้อะไรต่างๆอันนี้ถ้าถ้าไม่มีเขียนรองรับเอาไว้เนี่ย เพศหญิงก็จะมีข้อจำกัดว่าเออไม่ได้ไปเรียนอันนี้ก็เป็นการเลือกปฏิบัติได้เห็นไหมครับอันนี้คือโดยตรงนะ
ครับ
ทีนี้โดยอ้อมก็อาจจะเป็นเรื่องที่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติแต่โดยผลของการดำเนินการเหล่านี้มันทำให้มีการเลือกปฏิบัตินะฮะเช่นเป็นการกำหนดเกณฑ์อะไรต่างๆขึ้นมาแล้วผลของเขาเนี่ยมีบางคนที่ตกตกประเด็นไปนะฮะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้อันนี้คือสองอัน ซึ่งถ้าเราไม่เขียนรายละเอียดไว้เนี่ย ก็ไม่มีทางที่จะ รู้เลยว่าอันนี้เป็นการเลือกปฏิบัติแบบไหนอันนี้ก็คือเป็นที่มาว่าแนวคิดเป็นอย่างนี้นะครับพอกฎหมายสารบัญญัติออกแบบนี้แล้วเนี่ยประเด็นถัดไปก็คือแล้วใครจะเป็นคนวินิจฉัย ซึ่งอันซึ่งอันนี้ในในตัวร่างเนี่ยผมเข้าใจว่าร่างประชาชนก็มีคล้ายๆกันก็คือ จะต้องมีองค์กรเข้ามาชี้เพราะเราไม่ต้องการให้คดีทุกอย่างขึ้นศาล
ครับ
เพราะการที่ขึ้นศาลเนี่ยมันเสียเวลาใช่ไหมฮะก็เลยให้องค์กรอันหนึ่งเข้ามาดูแล้วก็ดูรายละเอียด แล้วก็มีการบอกว่าอย่างนี้เป็นการเลือกนะและถามว่าแก้ปัญหาไงก็อาจจะบอกไปที่หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยให้เข้ามาแก้ไขปัญหา นะครับถ้าเกิดแก้ได้ก็จบ
ครับ
นะฮะแก้ได้ก็จบครับอันนี้แนวที่มาที่ไป ก็เป็นอย่างนี้ นะครับครับ
ครับในประเด็นที่สองครับอยากจะทราบว่า ถ้าอาจารย์มองว่าสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลเนี่ย
อืม
ตอนนี้มีความสอดคล้องกับหลักสากลมากน้อยเพียงใดครับ
บางครั้งมีเรื่องมีเรื่องการเลือกปฏิบัติแต่ถ้าถ้าถ้าให้ผมเทียบนะฮะ ระหว่างในอดีตประมาณสักเมื่อย้อนไปยี่สิบปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
องค์ความรู้ทางด้านการที่บอกว่าเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติเนี่ยมันดีขึ้น
ครับ
ถามว่าดีขึ้นยังไง ก็เอาง่ายๆเลยในในวงการศึกษาเนี่ยแต่เดิมเรามีนะก็คือว่าการ การจะรับเข้าใน ในในมหาลัยหรือว่าในคณะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็ เอ่ออาจจะกำหนดเกรด เช่นจะต้องมีเกรดไม่ต่ำกว่าสองหรือบางบางบางคณะเนี่ยบอกต้องเรียนดีถึงจะถึงจะได้ก็ให้
สาม
สองจุดห้าสาม เนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ย ดูง่ายๆดูเหมือนกับมัน มันก็โอเคมันสมเหตุผลนะ
ครับ
สมเหตุผลที่ว่าก็ก็ต้องการคนที่แบบเก่งหน่อยมีความภูมิความรู้ทางด้านตรงนี้หน่อยถึงจะเข้ามาต่อยอดได้ไม่งั้นจะเสียเวลาอันนี้คือมุมมองหนึ่งแต่อีกมุมมองหนึ่งก็บอกว่าอ้าว แล้วสิทธิของการเรียนล่ะ สิทธิในการที่เขาจะได้รับการศึกษาเนี่ยมันจำเป็นด้วยต้องด้วยว่าสมองไม่ดีหรือเปล่า เรายังไม่รู้เลยแต่เราไปตัดเขาตรงตรงนี้เห็นไหมฮะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้สิทธิในการศึกษาก็ดีหรือว่าสิทธิในการเข้าถึง เอ่อการทำงานอย่างเงี้ยการทำงานก็บอกว่าเอ่อ อาชีพนี้เหมาะสำหรับผู้ชายเพราะอะไรเพราะต้องใช้กำลังอะไรต่างๆเราก็เปิดรับเฉพาะผู้ชาย เห็นไหมฮะทางที่เขาอาจจะผู้หญิงก็อาจจะมีสรีระหรือว่าสามารถทำงานตรงนี้ได้ เนี่ยฮะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำได้เลย แต่ตอนหลังนี้ถ้าท่านสังเกตดูเห็นไหมครับว่าการกำหนดในเรื่องของเกรดอะไรพวกนี้ก็เท่าที่จำเป็นก็คือหมายความคุณผ่านในระดับมัธยมได้แล้วเนี่ยก็ให้เขามาแข่งกันในในในนี้เพื่อจะดูว่าใครที่ดีที่สุดนะครับการทำงานก็เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับการทำงานถ้าถ้าเป็นการทำงานที่อาจจะต้องใช้กำลังหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็เฉพาะบางเรื่องแต่บางเรื่องเนี่ยไม่จำเป็นนี่เพราะว่าอะไรคนในหน่วยงานอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเสมอไปอาจจะไปทำงานเรื่องอันนี้ก็ขยายไปถึงเรื่องคนพิการด้วย
ค่ะ
คนพิการเนี่ยใช่ไหมฮะเรามีความรู้สึกว่าคนพิการมาทำงานเดินเหินไม่ได้แต่งานบางเรื่องนั่งโต๊ะ เห็นไหมฮะอันนี้นี่คือสิทธิ์ สิทธิที่ถ้าพอเราเห็นแล้วเนี่ยปรากฏว่าการเลือกปฏิบัติ เป็นเรื่องที่มันกว้างกว่า นะฮะสิ่งที่กฎหมายเรามีคือเลือกปฏิบัติทางเพศเห็นไหมฮะอ่าอันนี้คือจุดว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าถ้าถามผมก็คือว่าสถานการณ์ในด้านสิทธิมนุษยชนในเรื่องการขจัดการเลือกปฏิบัติเนี่ยเราดีขึ้นแต่ก็ยังไม่เห็น มาตรฐานหรือกรอบที่ ในต่างประเทศเขา เขาเขาทำกันอยู่เพราะอันนี้เขาเขาถือว่าเป็นเรื่องเรื่องสำคัญเลยในเรื่องของหลักสากลนะครับครับ
ครับสำหรับประเทศไทยครับอาจารย์ถ้าจะมีการยกร่างกฎหมายในการที่จะขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลนะครับท่านอาจารย์เห็นว่าควรมีหลักการและสาระสำคัญอย่างไรครับจึงจะเหมาะสมแล้วก็เกิดดุลยภาพระหว่างผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหา
ครับ ครับ
ที่สำคัญคือสอดคล้องกับบริบทสังคมไทยครับ
ฮะฮะตรงนี้คำถามดีมากเพราะว่าอะไรไหมฮะ เพราะว่า วิธีคิด ในเรื่องการเลือกปฏิบัติเนี่ย
ครับ
มันขึ้นอยู่กับบริบท ของสังคมนั้นๆนะฮะเอาง่ายๆเลย คือบางเรื่องในสังคมของตะวันตก นะฮะ เรื่องที่เขามีพัฒนาการมาต้องผมว่ากว่าร้อยปี ในเรื่องความเสมอภาคที่เกี่ยวทางด้านเพศ ความเสมอภาคที่เกี่ยวกับคนพิการอะไรต่างๆเนี่ย โอ้เขาพัฒนามาเป็นร้อยปี ใช่ไหมฮะ ของเราเนี่ยเพิ่งเริ่มมารับเอาตอนหลังเลย นะครับปัญหาคือเอาของเขามาเนี่ยมาใส่ก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าบางเรื่องเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับ ไม่ไม่สอดคล้องกับวิธีคิดของเรา นะฮะ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าในกฎหมายเนี่ย ซึ่งในในร่างของกระทรวงยุติธรรม ที่ผมเข้าไปมีส่วนในการรับฟังอะไรด้วย ก็มองว่า จุดแรกของการเขียนเนี่ย ไม่ใช่ไปเน้นที่ เมื่อมีเกณฑ์มาตรฐานแล้วที่เป็นมาตรฐานสากลแล้วเนี่ย มันจะผิดเสมอไปหรือว่าจะเป็นคล้ายๆกับ เป็นเรื่องความผิดอาญาไปเลย แต่ การที่เราจะปรับ วิธีคิดในเรื่องความเสมอภาคแล้วก็คิดใหม่ในกรอบ กรอบ กรอบความคิดต่างๆเนี่ยเราต้องอาศัยการ ให้ความรู้ ใช่ไหมฮะ ฉะนั้น การการที่กฎหมายฉบับนี้ออกมา ก็จะต้องมีเกณฑ์ซึ่งในกฎหมายเนี่ยในในร่างของกระทรวงเนี่ยซึ่งผมเข้าใจว่าในภาคประชาชนก็จะมี ก็คือว่า เอ่อวิธีการในการที่จะขจัดการเลือกปฏิบัติหรือการทำให้เสมอภาค จำเป็นต้องมีเกณฑ์ที่เป็นแบบกฎหมายลูกบทเช่นกฎกระทรวงหรือระเบียบหรือประกาศนะครับเพราะอะไรเพราะว่าบริบทเปลี่ยนไป เราอาจจะไปเจอบางเรื่องที่เดิมเนี่ยทำกันมาถือว่าเป็นเรื่องไม่เลือกปฏิบัติแต่พอมาถึง สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่ที่ต่อมาเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นการเลือกปฏิบัติซึ่งมันเกิดขึ้นจริงเหมือนกันนะฮะสมัยก่อนถือว่าเนี่ยวัฒนธรรมจารีตประเพณีอะไรมา ฉะนั้นแล้วเราจะรู้ได้ไงเพราะว่าเรากำลังจะขอให้ทุกคน เคารพใน สิทธิของคนอื่นที่จะไม่เลือกปฏิบัติฉะนั้นเกณฑ์ที่ภาครัฐออกมาหรือคณะกรรมการก็ออกมาเนี่ยก็จะเป็นแนว แต่แนวบางอันเนี่ยมันจะต้องเขียนแบบกว้างๆใช่ไหมฮะในบางเคสที่ไปปรากฏเนี่ยเราจะบอกเฮ้เรื่องนี้ ไม่น่าจะเป็นการเลือกปฏิบัติก็ต้องไปให้กรรมการเขาวินิจฉัย ซึ่งเวลากรรมการเขาวินิจฉัยเนี่ยเขาก็จะไปต้องไปดูว่า ในทางวิชาการหรือว่าทางคณะกรรมการที่เขาดูเกี่ยวกับสากลเนี่ยก็ตีความว่ายังไง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับฉะนั้นในลักษณะแบบนี้ ในกฎหมายก็น่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับการที่มีเกณฑ์มาตรฐาน และก็เกณฑ์ที่อธิบายตรงนี้เป็นหลักๆว่าการเลือกปฏิบัติหมายถึงอะไร รายละเอียดของการเลือกปฏิบัติแต่ละเรื่อง นะฮะเรื่องการเลือกปฏิบัติต่อการทำงานการเลือกปฏิบัติต่อผู้พิการการเลือกปฏิบัติต่อผู้สูงอายุต่อเด็ก นะฮะหรือว่าต่อชนเผ่า หรือคนต่างด้าว จะต้องมีความแตกต่างกันยังไงเพราะบริบทต่างกัน อย่างนี้นะฮะพอมีเกณฑ์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย นะครับ แผนของกฎหมายฉบับนี้จะต้องมีว่าแล้วจะสร้าง องค์ความรู้หรือว่า mindset ของคนปฏิบัติเอง แล้วก็คนที่ต้องปฏิบัติตาม ยังไงบ้าง ฉะนั้น sanction ของการละเมิดแบบนี้ ก็คงต้องเป็นเรื่องของการเตือนก่อน แล้วก็ถ้าเกิดเตือนแล้วไม่ทำจึงต้องมีมาตรการที่ไล่ลำดับเลยเช่น เป็นมาตรการทางปกครองนะฮะเตือนหรืออาจจะออกคำสั่ง ออกคำสั่งเสร็จก็ถ้ายัง ยังยังฝ่าฝืนอีกก็อาจจะเป็นเรื่องการใช้มาตรการทางแพ่ง และมาตรการทางอาญานี้แทบจะเรียกว่าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ นะครับเพราะว่าเรามี sanction ก็คือไปฟ้องต่อศาลได้ กลไกมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ นะครับซึ่ง ในในตัวร่างเนี่ยเท่าที่ผมเคยไปดูนะฮะก็จะมีร่างคล้ายๆกับการเลือกปฏิบัติทางเพศเพราะเรามีการ test แล้ว ว่า พรบเลือกปฏิบัติทางเพศเนี่ยเขามีองค์กร มีคณะกรรมการเชิงนโยบายมีกรรมการที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้เข้ามาแล้วก็มาชี้ว่าเรื่องนี้เป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่า นะครับซึ่งอันนี้จะสอดคล้องกับ ในกฎหมายที่ผมได้ไป survey มาแล้วก็มีนักวิชาการหลายคนเข้าไป ก็คือกฎหมายของอังกฤษเขาเขียนเรื่องนี้เป็น Equality Act นะครับตรงนี้มันก็จะเขียนเรื่อง การการเสมอภาคทางเพศแล้วก็มีคณะกรรมการที่เข้ามาดู นะครับพอมีคณะกรรมการที่เข้ามาดูเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะเป็นคนวางเกณฑ์ นะครับซึ่งการวางเกณฑ์ตรงนี้เขาก็พยายามที่จะ โยนไปที่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าองค์กรอะไรต่างๆโดยเฉพาะยิ่ง ภาคของสถานการศึกษา เพราะเราต้องให้ ความรู้ของสถานการศึกษาให้รู้ว่าเนี่ย นะฮะในยุคปัจจุบันนี้การเลือกปฏิบัติเขาคิดกันอย่างนี้นะ นะครับนะฮะถ้าเกิดเอ่อไม่ไม่ปรับตรงนี้ต่อไป นะฮะ คนที่เป็นอะไรเป็นเยาวชนหรือว่าคนที่จะเป็นคนที่รับผิดชอบประเทศต่อในอนาคตเนี่ยเขาจะไม่มีพื้นความรู้ตรงนี้เลย ก็ควรจะต้องมีตรงนี้ด้วย นะครับส่วนท้ายที่สุดก็คือว่าถ้าเกิดยังมีการฝ่าฝืนอีกก็ต้องออกคำสั่ง ครับ process ของมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
หนูขออนุญาตซักถามเพิ่มเติมนะคะอาจารย์
ครับ
มันจะมีประเด็นหนึ่งที่อาจารย์พูดในตอนต้นนะคะ ว่าจะมีองค์กรหรือว่าคณะกรรมการเพื่อทำหน้าที่วินิจฉัย
ครับ ใช่ ครับ
ในส่วนนี้ค่ะก็จะมีคล้ายๆข้อวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
อืม
ว่าหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการที่จะตั้งขึ้นใหม่เนี่ย
ครับ
อาจจะมีความซ้ำซ้อนกับหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ครับ ครับ
ประเด็นนี้อาจารย์มีความคิดเห็นว่ายังไงคะ
คือคือทำคนละหน้าที่
ค่ะ
นะครับ คืออันนึงเนี่ยในกฎหมายกรรมการสิทธิมนุษยชนของเราเนี่ย เป็นการเหมือนกับว่า ตรวจสอบ การละเมิดสิทธิ นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรอิสระ ตรวจสอบองค์กรภาครัฐทั้งหมดเลย นะครับหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย แล้วเสร็จแล้วผลของกรรมการสิทธิ์เนี่ย นะครับก็คือการทำ report เพื่อจะส่งไปที่ท่านนายกรัฐมนตรี เพื่อให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะฮะสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการแก้ไข นะครับอันนี้ก็เป็นงานของกรรมการสิทธิ์กรรมการสิทธิ์อีกชุดหนึ่งซึ่งจะคล้ายๆกับงานของกรรมการของพรบฉบับนี้ก็คือการส่งเสริมความตระหนัก ในเรื่องสิทธิมนุษยชน ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ซึ่งก็เรียกว่า เป็นหน้าที่ของเขาเลยนะครับแล้วก็การ apply ให้ตาม เกณฑ์อะไรต่างๆฉะนั้นการเลือกปฏิบัติก็เป็นอันหนึ่งในเรื่องของความเสมอภาคนะครับอันนี้คืองานของกรรมการสิทธิ์ แต่ถามบอกว่าแล้วถ้าเกิดว่าหน่วยงานภาครัฐหรือว่าครม.ไม่ปฏิบัติตามเนี่ย จะมีกลไกอะไรที่จะดำเนินการอันนี้คือช่องโหว่ ของกรรมการสิทธิ์ซึ่งไม่เหมือนกับกรรมการสิทธิ์ในบางประเทศ ซึ่งเขาสามารถฟ้องได้เลย ฟ้องโดยตรงกับหน่วยงานตรงนั้นว่ามีการละเมิดสิทธิ์เกิดขึ้นแต่ของเราไม่มีตัวนี้ พอไม่มีตัวนี้เนี่ยทางแก้มีสองทางอันที่หนึ่งคือไปเติมเติมเติมดาบตรงนี้ ในพรบ กรรมการสิทธิมนุษยชน กับอันที่สองคือก็เป็นการแก้ไขภายใน ระหว่างหน่วยงานก็คือใช้การบริหารของภาครัฐเข้ามาดูแลเช่นนะฮะอย่างอย่างที่มันมีของเรื่องปฏิบัติทางเพศก็มีกรรมการชุดหนึ่งที่จะมาบอกว่าอันเนี้ย เป็นเรื่องข้อพิพาทแล้วไม่ใช่เรื่องของการละเมิดสิทธิ์โดยทั่วๆไปเป็นข้อพิพาทนะฮะแล้วจะใช้องค์กรอะไรเพราะองค์กรกรรมการสิทธิ์ไม่มีฮะ องค์กรกรรมการสิทธิ์มีแต่เพียงว่าทำ report ทำ report เสร็จก็ส่งให้ ให้ให้ทางครม.ดำเนินการแล้วก็เกิดว่านายกไม่สั่งการอะไรก็จบ ก็จบใช่ไหมฮะก็ผู้เสียหายเองก็อาจจะต้องไปฟ้องศาลอย่างที่ผมบอกตามมาตรายี่สิบห้า ทีนี้พอพอมีอันนี้มันจะเป็นเหมือนเหมือน gap ที่ช่องรองรับว่าคุณไม่ต้องไปถึงศาลหรอกคุณมาตรงนี้แหละแล้วหน่วยงานหรือคณะกรรมการชุดนี้ซึ่งซึ่งได้รับเลือกจากองค์กรแล้วก็มีอำนาจหน้าที่แบบนี้ จะเป็นคน ดีลให้เอง เหมือนกับว่าเป็นเป็นหน่วยงานภาครัฐที่ดูแลเรื่องนี้นะครับซึ่งสามารถที่จะประสาน โดยผ่านทางครม.ถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐเป็นคนละเมิดกับอีกอันหนึ่งนะครับถ้าเป็นเอกชนทำ ก็สามารถสั่งการ โดยใช้อำนาจของคณะกรรมการชุดนี้ สั่งให้เอกชนแก้ไขได้ นะฮะมันก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าฟังก์ชันอันนี้ไม่ต้องไปถึงศาลทั้งหมดแล้วก็เป็นช่องที่กรรมการสิทธิ์เนี่ยเขาไม่มี อำนาจหน้าที่ตรงนี้ด้วยก็เลยในส่วนตัวผมนะก็เห็นว่าในในส่วนที่เป็นเรื่องการบังคับเพื่อให้เป็นการ protect คนที่ถูกละเมิดสิทธิ์ ส่วนนี้ ไม่ซ้ำซ้อนกรรมการสิทธิ์เพราะกรรมการสิทธิ์ไม่มีอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนที่อาจจะ ซ้อนหรือว่าไปด้วยกันได้ก็คือเรื่องการเสริมเสริมสร้าง เสริมสร้างองค์ความรู้หรือสิทธิมนุษยชนซึ่งปกติก็ในในแง่ของการสร้างแบบนี้ มันก็ทำได้ทั้งภาครัฐแล้วก็กรรมการสิทธิ์อยู่แล้วครับ
ค่ะ เพื่อเป็นบทสรุปส่งท้ายนะคะจะขออนุญาตสอบถามข้อเสนอแนะ
ครับ
หรือว่าทัศนะในประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลค่ะ
ครับ
เพื่อให้ผู้ฟังและผู้อ่านวารสารจุลนิติฉบับนี้เป็นประโยชน์
ครับ
แล้วก็นำไปปฏิบัติในส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ
ครับก็ผมคิดว่า เอ่อหลายภาคส่วนนะฮะรอกฎหมายฉบับเนี่ย นะครับเพราะว่า มันเป็นกฎหมายที่เขาเรียกว่า ตอบโจทย์ในเรื่องของ หลักการไม่เลือกปฏิบัติซึ่งเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ นะครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยเราเขียนแบบกว้างๆแต่ว่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมี มีลักษณะพิเศษต่างกันนะครับและยิ่งในรัฐธรรมนูญจะเขียนบอกว่าเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมด้วย ฉะนั้นถ้าเรามีกฎหมายที่พยายามให้ให้การวางกรอบตรงนี้ชัดเจนขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนพอมาอ่านกฎหมาย นะครับได้ได้เห็นถึงเรื่องของเอ่อกรณีที่ว่าอะไรคือการเลือกปฏิบัตินะครับอันนี้เนี่ยที่คิดว่าอันอันที่สองการมีกฎหมายฉบับนี้จะมีฟังก์ชันหรือกลไกทางกฎหมายที่ชัดเจน ว่าอ่ะถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยังไม่ต้องไปถึงศาลหรอกมาร้องตรงนี้เพื่อให้เขาช่วยช่วยวิเคราะห์แล้วคนที่มาวินิจฉัยพวกนี้จะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรง นะครับซึ่งอาจจะเป็นอนุกรรมการหรืออะไรต่างๆก็ได้ซึ่งปกติของวรพเองเขาก็แยกมาเป็นองค์คณะ ซึ่งอันนี้จะทำให้ เกิดความชัดเจนขึ้นว่าอันนี้เป็นการ ตีความในการเลือกปฏิบัตินะครับแล้วอันสุดท้ายก็คือว่ามีการดำเนินการที่ชัดเจนสามารถบังคับภาคเอกชนได้ด้วย ภาครัฐก็ใช้ประสานงานทางผ่านทางรัฐมนตรีหรือทางนายกเนี่ยนะครับถ้าได้ตรงนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าท้ายที่สุด นะครับ ผลประโยชน์จะได้จากคนที่ถูกเลือกปฏิบัติซึ่งเขาไม่มีปากมีเสียงเลยนะฮะและถ้าเกิดมีอันนี้เนี่ยเขาเหมือนเขามีกลไกละนะครับถ้าเกิดไม่มีตรงนี้เลยเนี่ยเขาเคว้งเลย นะครับเคว้งเลยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะฮะไม่ว่าจะเป็น ของ ภาคของร่างของรัฐบาลหรือว่าของภาคเอกชนเนี่ยผมคิดว่ามีเป้าหมายเดียวกันนะครับที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของเอ่อการ การมีกฎหมายฉบับนี้แต่ถ้าการมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับการบังคับใช้ด้วยนะครับเพราะตอนที่ผมรับฟังเนี่ยเขาบอกว่า มีกฎหมายเนี่ยของเราประเทศไทยเรามีกฎหมายดีมากเลยแต่ตอนบังคับใช้อะนะครับก็ต้องบังคับใช้อย่างจริงจัง งั้นถ้าถ้ามีอันนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยการบังคับใช้ก็ต้องมีประสิทธิภาพแล้วก็รัฐบาลก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้ นะครับก็คือว่าต้อง support ในเรื่องงบประมาณ และก็บุคลากรและการเทรนนิ่งการอบรมต่างๆด้วยครับก็ขอฝากไว้ตรงนี้ครับ
ได้ค่ะ
ครับครับ
บทสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ ทางกองบรรณาธิการจะดำเนินการถอดความเป็นลายลักษณ์อักษรให้อาจารย์ได้พิจารณาเห็นชอบก่อนที่จะดำเนินการเผยแพร่นะคะ
ครับ ครับ
ส่วนภาพนิ่งและเสียงการบันทึกภาพในวันนี้ค่ะ ก็จะขออนุญาตอาจารย์ไปเผยแพร่ในช่องทางต่างๆ
ได้ครับได้
ของสำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาต่อไป
ได้ครับ
ทางกองบรรณาธิการต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับและท่านผู้ชมและท่านผู้อ่านสามารถติดตามเนื้อหาสาระในครั้งนี้นะครับ ผ่านทางวารสารจุลนิติ ปีที่ สิบสอง ฉบับที่ หนึ่ง เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน พศสองห้าหกแปด นะครับ ในรูปแบบออนไลน์ ได้ในเว็บไซต์ศูนย์บริการข้อมูลด้านกฎหมาย วุฒิสภา Facebook Fanpage สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และ YouTube Channel รู้ช่องส่องกฎหมายครับ ขอบคุณนะครับ